ลงทุนในการปลูกมะพร้าวหนึ่งไร่นะครับ ก็จะปลูกได้ สี่สิบสี่ ต้นนะครับ เว้นระยะการปลูกเนี่ยอยู่ที่ หก เมตรนะครับต่อหนึ่งต้น จะมีค่าแรงและค่าปุ๋ยของคนงานเนี่ยเฉลี่ยหนึ่งไร่เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน บาทต่อไร่นะครับ สวัสดีครับ ผมธงชัยไหมนวลนะครับ ชื่อเล่นชื่อชัยนะ ตอนนี้พวกเราทำสวนมะพร้าวน้ำหอมนะ อยู่ที่อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงรายนะ ซึ่งเดิมคุณนันทการลิ้มเจริญนะ หรือคุณแอนที่เป็นเจ้าของสวนเนี่ย ได้ทำการเปิดบริษัท ทำมะพร้าวเปิดฝาแบรนด์โคโค่อีซี่นะฮะ ที่ ทางภาคกลางนะครับ แล้วทีนี้สินค้าไม่เพียงพอในการจำหน่ายนะ ทางหุ้นส่วนเองเนี่ยเขาก็เลยให้ทางคุณนันทการเนี่ยหาพื้นที่ในการปลูกมะพร้าวน้ำหอมนะฮะ ซึ่งปัจจุบันนะครับเราก็ได้ มาทำการปลูกมะพร้าวน้ำหอมอยู่ที่กลางทุ่งนานะครับที่ อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายนะครับ เดิมเนี่ยเราปลูกไว้ประมาณ สิบแปด ไร่นะครับ ตอนนี้เราขยายเพิ่มเป็น สี่สิบ กว่าไร่นะฮะ ซึ่ง ยังไม่ค่อยเพียงพอต่อการส่งนะฮะผลกับการตอบรับของลูกค้านะฮะ ซึ่ง ทางสวนผลเจริญเองนะครับ จะมีวิธีการยังไงนะครับ แล้วก็วิธีการดูแลยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมจะพา ท่านผู้ชมนะฮะเข้าไปดูที่สวนนะ เดี๋ยวเชิญตามผมมาได้เลยนะครับ ครับก็ขั้นตอนการดูแลของเรานะฮะตอนนี้มะพร้าวที่สวนเราเนี่ย ปลูกได้ประมาณสี่ปีกว่านะครับซึ่งผลผลิตเนี่ยเราเก็บเกี่ยวตั้งแต่ปีที่สาม สามครึ่งนะครับซึ่งจันทร์จะออกทุกทุกเดือนนะครับแต่ว่า ปัจจุบันเราก็มีการปรึกษากับทางผู้เชี่ยวชาญที่ปลูกมะพร้าวมา เป็นเวลากว่า ยี่สิบ ปีนะครับที่อยู่ทางภาคกลางนะแล้วก็ก็แนะนำวิธีขั้นตอนการดูแลต่างๆนะซึ่งปัจจุบันผลผลิตของเราก็ถือว่า ผลตอบรับดีนะครับก็จันทร์ออกอย่างต่อเนื่องนะครับก็อันนี้สังเกตได้นะครับจาก อันนี้ ก็เป็นน่าจะเป็นรุ่นที่สามนะครับที่เราเก็บเกี่ยวกันตั้งแต่ปลูกมานะครับอันนี้ก็ จะเป็น ที่สวนเราเองนะครับสวนผลเจริญ
ครับพี่ผมอยากทราบว่าการปลูกมะพร้าวทางภาคเหนือกับภาคกลางครับมันแตกต่างกันยังไงบ้างครับ
อืมแตกต่างไหมอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่เราทำมาก็ถือว่าแตกต่างนะครับซึ่งมันจะมีผลปัจจัยในเรื่องของดินฟ้าน้ำอากาศต่างๆนะก็อันนี้ก็มีผลอยู่นะซึ่งทางเชียงรายเองนะเป็นพื้นที่ที่หนาวนะแล้วก็บางครั้งทำให้มะพร้าวเนี่ยอาจจะแตกบ้างในในช่วงหน้าหนาวนะแต่ว่าถ้าเป็นช่วงอื่นนะก็ปกตินะครับอันนี้ก็เป็นความท้าทายอีกแบบหนึ่งนะครับที่ว่าเออจะปลูกแล้วจะหวานจะหอมเหมือนทางภาคกลางไหมนะซึ่งปกติเราก็เทสนะฮะในเรื่องของความหวานในในตัวของน้ำตาลในในน้ำมะพร้าวนี่อยู่แล้วนะครับซึ่งล่าสุดที่เรา เทสดูนะก็อยู่ประมาณ แปดถึงสิบเอ็ด สิบสอง บิตนะครับอันนี้ก็ถือว่าหวานหวานอยู่นะครับอันนี้ผลจากการที่ที่ปลูกมานะครับผม
ผมอยากทราบว่าผลผลิตมะพร้าวน้ำหอมที่ออกมาครับนำไปแปรรูปเป็นอะไรบ้างครับพี่
ซึ่งปัจจุบันเรามะพร้าวน้ำหอมที่สวนนะเราจะเอาไปทำเป็นน้ำมะพร้าวปั่นนมสดนะครับทำเป็นพุดดิ้งนะครับแล้วก็ทำเป็นมะพร้าวเจียแบบเปิดฝานะแล้วก็ทำแบบคว่นคว่นใส่ถุงให้กับพ่อค้าคนกลางนะที่เขารับไปส่งไปขายอีกทีหนึ่งนะแล้วก็มีอีกช่องทางหนึ่งนะครับซึ่งเชียงรายเองเป็น จังหวัดที่ติดกับชายแดนนะครับชายแดนมีลาวพม่านะครับอันนี้ก็มาสั่งซื้อมะพร้าวจากสวนเรานะครับอันนี้ก็มีลูกค้าเยอะเหมือนกันนะครับ ก็ผมว่าถ้าอนาคต ประเทศเปิดนะอันนี้ก็จะสามารถส่งไปถึงจีนได้นะเพราะจะมีท่าเรืออยู่ที่ อำเภอเชียงแสนอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็เป็นช่องทางของการกระจายสินค้าที่เป็นมะพร้าวน้ำหอมที่สวนครับ
พื้นที่หนึ่งไร่ปลูกต้นมะพร้าวได้กี่ต้นครับแล้วก็ เอ่อหนึ่งไร่ลงทุนประมาณเท่าไหร่ครับพี่
ครับในเรื่องของการลงทุนในการปลูกมะพร้าวหนึ่งไร่นะครับ ก็จะปลูกได้สี่สิบสี่ต้นนะครับเว้นระยะการปลูกเนี่ยอยู่ที่หกเมตรนะครับต่อหนึ่งต้นนะครับ แล้วก็เรื่องของการลงทุนซื้อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์มานะครับก็อยู่ประมาณหนึ่งไร่ตกประมาณหมื่นหมื่นแปดนะครับ แล้วก็จะมีค่าแรงและค่าปุ๋ยของคนงานเนี่ยเฉลี่ยหนึ่งไร่เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน บาทต่อไร่นะครับอันนี้ก็ปัจจุบันเรา เนื้อที่ สิบแปด ไร่เนี่ย จะมีมะพร้าวอยู่ประมาณ เก้าร้อย กว่าต้นนะครับที่เราปลูกณปัจจุบัน ซึ่งผลผลิตก็ ตอนนี้ได้ผลผลิต ที่ดีนะครับ แล้วก็แนวโน้มในอนาคตเนี่ยเราจะมีการเปิดสวนนะครับ เพื่อให้ทางผู้ที่สนใจเนี่ยทำการปลูกนะครับ จะเป็นการ ศูนย์การเรียนรู้การปลูกมะพร้าวภาคเหนือนะครับ ที่สวนผลเจริญ ถ้ายังไงก็ติดตามที่เพจ เฟซบุ๊กของสวนผลเจริญได้นะครับ มีความคืบหน้าอะไรเงี้ยเราก็จะแจ้งทาง เฟซบุ๊ก เข้าไปนะครับผม